โอ้โหไม่ช่วยด้วยไม่ช่วยด้วยยืนเล่นด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึงยาบ้านอยู่ตรงเนี้ยทำพี่อะไรกันอยู่เนี่ยใครเอาเอ่อ ชิบหายแล้ว ไม่มีซะด้วยพี่พี่กายสลับให้หน่อยพี่ เอาไปไว้ข้างล่างก็ได้ มันมันไม่มีคนถือไงมันเติมมานากันอยู่
แป๊บนึงนะ
อ๋อเฮียกูบนดีไอ้สัตว์กู กูลืมไปแล้วกูเล่นซูโม่
คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเอาอะไรนะ ไปตอบ
พี่คนนี้ชื่ออะไรเนี่ยพี่ พี่กันหน้าเนี่ย
วันวันวันนี้วันนี้นนท์เล่นวันนี้นนท์เล่น
อ๋อพี่นนท์
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่ด้วยก็ได้และเรียกพี่ก็ได้เพราะว่าพี่จะกันอยู่ตรงนี้
โอเคครับพี่
สรุปตายตั้งแต่เจอไอ้บอส
ฮะ
พี่พี่กันไหนพี่พี่กันบนใช่ปะ
บูลลี่กูเวอร์กลางกลางกลาง
สอนผมแล้วเว้ยพี่ว่า
พี่เล่นกลางเล่นกลาง
พี่เน้น overshot นะ
โอเค
เดี๋ยวให้พี่นนท์ล็อก
ล็อก overshot เลยเกม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมล็อกเลยไม่ให้ไม่ให้วิ่งอ่ะ
ล็อก overshot เลย
บักเคิร์ดเคิร์ดคือใคร
เกิด
ไอ้เหี้ยเล่นเองตบเองมุกอะไอ้สัตว์
อีโทนับมึงไปสลับกันอีซีโทนับ
ไหนอะกันนี่อยู่ไหน
อยู่ในนี่บักไปแล้ว
ไปกดสลับเอา
สลับไม่โดนนะ
โดนแล้วครับ
ขอของได้ไหมครับ
อ๋อแต่ทำไมอ่ะ
โอ้แม่งมันวิ่งมายกสวยชิบหาย
พี่เสายังไม่มีใครเก็บครับอันบนนะ ยูสวยพี่
โอ้โหโดนยก
ดาบยกมันซ้อนบอลบอลซ้อนดาบยกหน่อย
โอ้ดาบยกสามตัวไอ้เหี้ย
สวยสวย
เราสาวอยู่น่ะเราสาว
เรายังอยู่
ผมยูช็อตไม่ตายว่ะถึกขนาดนี้
ไปไปมันยังไม่มีคนเก็บ
ดาบยกสามตัวเลยไอ้เหี้ยตรงกลาง
ยก
จริง
ได้ไปเลยเล่นไปเล่นไป
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โห
ออกกลางยากพี่
มันยาวมันถมกลางมันถมกลาง
ขนาดถือโลอีเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เล็งเล็ง
ขอบคุณโลอีช่วยกูได้เยอะ
ตัวเชียร์
มันเอาบนมันเอาบอลบอลบอลยกมัน
โอ้โหแม่งตัดแม่นที่หาย
โอ้โห
ไปบนนะระวัง
โอ้โหอีซ้ำไปไม่คิดว่าพี่แม็กจะตก
อ่าเบรกเบรก เฮ้ยไม่ตาย
เก็บเราสาวอยู่บน
เราสาวไม่มีเลยครับ
เราสาวอยู่บนอัน
อยู่บนหมดเลยพี่
โดด
โอ้โหไม่ตายด้วย
โอ้ไม่ตายอ่ะ
ได้อยู่เล่นไปเล่นไป
เราเสาอยู่บนครับเราเสาอยู่บน
เอ้ยมันเอากันอีไปแล้วมันเอากันอีไป
โอ้โหไม่โดน
ระวังนะระวังนะ
มันเอาไปหมดแล้วเอาไปหมดแล้ว
มันจะเอาล่าง มันเหล่าเสาไปล่างเลย
เหลาเสาอยู่ล่างครับเหลาเสาอยู่ล่าง
เฮ้ยกันนี้อยู่บน
เหลายาวเลย
อืม
อีกจุดทุบนะ
สวยให้อีเขีย
เพชรติดเข้าใน
เฮ้ยเพชรเข้าเพชรเข้าเพชรเข้า
เข้าบน
เข้าบ้าน
เอาตีเสาไปเนี่ยอยู่ล่างหมดเลยสองอันอ่ะ
ได้พี่ได้แล้วบอลบอลบนดีกว่าบนดีกว่าไม่มีต่อกัน
บนเล่นบนไปเราเราเล่นบนเราเล่นบน เราเล่นตำแหน่งเรา
บอลบอลยายเชียร์บอสดิ
ล่างยิงแก้วอยู่นะ
ไม่โดดหรอก
สวยสวยพี่ทีม
ไอ้ที่ฮันโดแม่งถือชิบหายเลยว่ะ
พี่หนุ่นมันไม่มีมานานแล้วฮันดูไม่มีมานานแล้ว
การเล่น
โอ้โห
บนนะระวัง
อีไปไปอีไปอีไป
บอลไม่มีนะบอลไม่มีนะ
เข้าบนเข้าบนเข้าบนเข้า
เข้ามาพี่
ได้ปะสวยสวย
เพชรติดเติมเติม
ล่างสองล่างสองล่างสอง
ระวังระวังพี่ไก่
นี่กำลัง
โอ้โหสามตัวซ้อนซ้อนผมเลยผมตายแล้วเนี่ยดูดตกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ล่าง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 
เพชรติดเข้าในนะเพชรติดเข้าในนะ
ดูดล่วงสองอันเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
แชมทุบอยู่แชมทุบอยู่
สวยสวยสวยแชมป์
ฮันโดฮันโด
ล่างตายล่างตาย
ฮันโดเข้าบนนะ
ผมชอบผมชอบ
ระวังนะ
ฮันโดเข้าบน
นะบนเข้าต่อนะ มีบนเข้าอีกตัวหนึ่งนะ
ยิงได้แล้วนะไม่ต้องรอตีเสาแล้วนะ
โอ้โหวนซะด้วย
เอาพี่หนุ่นเนาะ
ยิงได้เลยนะ
โอเคครับพี่
บนนะ
ดับยกนะระวังนะ
เข้าเยอะนะ
สวยสวย
โอ้โหแต่สีโอ้โหเยอะนนนนออกไปเล่นกับแพทริก
ล่างหนึ่งครับล่างหนึ่ง
เฮ้ยฉันโดนดาบยก
เพชรติดเข้าไปแล้ว
สวยสวย
โอ้โหไม่โดนนี่หี
บนมาบนมา
โอ้ย
เหี้ยหนักหน่วงว่ะ
ล่างเขาเยอะล่างเขาเยอะ
ดูดูดอกดูดอกดูดอกล่าง
โอ้โหไอ้เหี้ยกูเก็บไม่ได้วะ
นี่ยกพลาดทีเดียวจบเลย
เม็ดเดียว
ทุบยังอยู่ทุบยังอยู่เฮ้ยดูดูดูยังอยู่
โจ้เก็บเหลาเสาไม่เออไม่ต้องไม่
ได้พี่
รอเสาข้างบนนะพี่เผื่ออยากเข้าไปเล่น
บ
บนเข้าพี่บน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 
รอรอ
ดูตั้งอยู่บนนะ
เอาไปเลยพี่เอาไปเลย
ตัวบุกรอกันนะ
ครับ
ผมผมช่วยเล่นเล่นกลาง
เอาเราจะยกซ้อนทำไมนี้
โอ้ผมไม่เห็นนะ
ยังโจบนนะบนเข้านะ
หนึ่งวิพี่หนึ่งวิ
โอ้โห
เคลียร์ไปเสียแล้ว
กลางกลางเข้า
รอยกบนอยู่ระวัง
ระวังระวังโดนยก
โอ้ยเหี้ยดาบยกแม่งยก
โอ้โห ตบ แม่งตบทิ้งเลยวะ
พี่ยูมาแล้วพี่
นี่นี่นี่
ตั้งหลุดไปตัวหนึ่ง
โอ้
ช็อตเข้าล่างช็อตเข้าล่างนะช็อตเข้าล่างนะ
เฮ้ยพี่ไอ้บอสพี่ไอ้บอสมันเล่นกระดูพี่อ้าวอ้าวอุ้ย
ได้
เหี้ยโดน
เอ้าไม่โดนไม่ต้องตี
ทีเคระวังโอเวอร์ช็อตนะ
ผมบอกมานานอ่ะ
เล่นไป
ยืนทำไง
ไม่ต้องออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอีมันรออยู่นะ
เข้าไป แอดอีกรอเลย
เออ
เออยายาบ้านยาบ้านอยู่ไหนวะ
บนนะจะเล่นบนนะ
จะถึงแล้วนิดเดียว
พี่หนุนพี่หนุนไปถือยาบ้านก่อนก็ได้พี่
ยิงไป
บน
เอ้าทำไมมันหันกลับหลังอ่ะ
บนสอง
เฮ้ยทำไมมันหันกลับหลังอ่ะ
มันมันเอา
กลางเข้ากลาง
ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สมันล็อกไอ้นนท์เหรอ
ไม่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 
โอ้โหถึกจังวะ
เชี่ยแม่งเอ้ย
แล้วทำไมมัน
โอ้ไม่เห็นมันนะ
แก้วแตกแล้วมันยังล็อกแก้วอีกเหรอ
ใช่ใช่
ระวัง
โอ้โห
ยาบ้านก่อนพี่ยาบ้านก่อนยาบ้านก่อนก็ได้พี่
กระโจเข้าล่างครับ
หาสลับยาบ้านก่อน
รับกลางอยู่ฝั่งกันล่างด้วย
โอ้โหอีดอก
ยกยกยก
บนไหวไหมพี่บนไหวไหมบนเยอะนะ
ระวังบนนะ
กลางจะเข้ากลางจะเข้ามา
โอ้ไม่ทันหลุดไปตัวนึงอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยกลางเข้า
ปิกาจูปิกาจู
ล่างโหล่างมาบึ้มเลยว่ะพี่
บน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 
ตายนะ
พี่ยูจับอยู่ผมยิง
ล่างอีกตัวนึงโอเวอร์ช็อตเข้าล่างนะระวังระวัง
สวย
ไม่มีมานาไม่มีมานาอี
เชี่ยแม่งไม่ตีกูเลยวะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ใช่มันไม่ตีเลย
สวยแล้วสวย
เรียบร้อย
ดีแล้วดีแล้ว
โอ้ยกูจิตจัดอ่ะมันหันเป็นเตะแก้วอ่ะโอ้โห
ดีแล้วดีแล้ว
สามแต้มครับทุกคนวันนี้
ไอ้เหี้ยแต่ละคนเหมือนโดนล็อกจัดเลยดอก